สบายดีทุกคน มาเด้อ กินข้าวกับ Lanoy เนาะ เอาะไก่ เอาะไก่อารมณ์ดี เอาะไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอาะไก่อารมณ์ดี เอาะไก่อารมณ์ดี ตักใส่ถ้วยก่อน โอ้ ตอนหลายโพด ตอนออกแด่ <laughs> เอาตอนออกแด่ ใส่หน่อยอะ ใส่น้ำมันหลายๆ ข้าวใส่ ข้าวเปิ่มใส่แซ่บสุด คือเก่า กินข้าวกับเอาะ <laughs> อันนี้ผักกับ Lanoy มีมะเขือ มีผักเฮิ่น มีหมากถั่ว มีผักอันนี้เนาะ เหมือนเดิม เอาเข้ามา <laughs> เอาเข้ามา แล้วก็เอาข้าวใส่ โอ้ หลายโพด <laughs> เอาใส่น้อยเอา โอ้ ข้าวใส่ แล้วก็คนๆ <laughs> กินข้าวเช้าเด้อทุกคน กินข้าวเช้ากับ Lanoy เด้อ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ ทีเดียวจบ ต้องยุ่งยาก <laughs> ปีกไก่อารมณ์ดี <laughs> มาเด้อทุกคนเด้อ กินข้าวกับ Lanoy เด้อ แซ่บหลาย ผักใส่อะ อันนี้ก็หมากถั่วอารมณ์ดีเนาะ แซ่บๆ มากินข้าวสวย กินข้าวเช้า แซ่บอยู่ได๋ มาเด้อ <laughs> ขอบอกขอบใจทุกการติดตาม ทุกการตำหนิติชมเด้อ ขอบใจหลายๆ เนาะ ที่มาให้กำลังใจ Lanoy ขอบใจหลายๆ เด้อเนาะ เจอกันคลิปใหม่เด้อ บ๊ายบาย ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีของทุกๆ คนเด้อ โชคดีเด้อทุกคนเด้อ โชคดีมีชัยทุกคน ไปแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย.